Today's Special by itruemart วันนี้ ทิปจะพาคุณสาวๆ มาเปลี่ยนโฉมให้เป็นสาวสวยใสสไตล์สาว cute ด้วย make up ที่มีดีไซน์จากประเทศอิตาลี กับ Pupa มิลานโนกันค่ะ และนี่คือ PUPOSKA ตุ๊กตารัสเซียแสนเก๋จากคอลเลกชันโชว์ make up สุดน่ารักดีไซน์ทันสมัย และก็ยังเป็น make up เซตพร้อมใช้งานได้ง่าย ตุ๊กตา PUPOSKA มี eyeshadow เนื้อ matte 2 เฉดสี eyeshadow เนื้อ glitter 2 เฉดสี และ lipgloss เนื้อบางเบาอีก 4 เฉดสี พร้อมกระจกสองหน้าที่ซ่อนอยู่ภายใต้ใบหน้าจิ้มลิ้มของตุ๊กตา PUPOSKA ซึ่งช่วยให้การแต่งหน้าสะดวกยิ่งขึ้น สาวๆ จะได้สนุกไปกับการแต่งหน้าที่ง่ายและก็รวดเร็ว สวยใสจัดเต็มได้ทุกที่ด้วยตุ๊กตา PUPOSKA เพียงตัวเดียว และนอกจากจะเป็น make up แล้วนะคะ ตุ๊กตา PUPOSKA เนี่ยยังเป็นเหมือนช่างแต่งหน้า ช่วยให้สาวๆ คนไหนที่แต่งหน้าไม่เป็นเนี่ยให้สามารถแต่งหน้าเองได้ ด้วยขั้นตอนการแต่งหน้าง่ายๆ สไตล์ Pupa โดยเฉพาะ สาวๆ จะได้ up look ให้สวยหวานได้ดั่งใจ ซึ่งเทคนิคสวยใสสไตล์ PUPOSKA Show นี้ก็ง่ายนิดเดียว เริ่มจากทาสีชมพูมุกให้ทั่วเปลือกตา จากนั้นให้ทาสีขาวมุกที่บริเวณหัวตา ขั้นตอนนี้จะช่วยเพิ่มความสดใสให้กับดวงตาค่ะ เสร็จแล้วเราจะทาสีม่วงอ่อนผสม glitter ลงบริเวณกลางเปลือกตาเพื่อให้ตาดูเป็นประกาย และปิดท้ายด้วยสีเทาผสม glitter บริเวณหางตา เพื่อช่วยให้ตาดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่งตาเสร็จแล้วก็มาสร้างสีสันให้กับริมฝีปาก เลือกทาลิปสีที่ชอบด้วย gloss เนื้อมุกโทนชมพูสดใส หรือว่าจะเป็นสีม่วงระเรื่อก็ได้ แล้วค่อยเพิ่มความอวบอิ่มให้ริมฝีปากด้วย gloss ผสม glitter สีใสและสีชมพูอ่อน แค่นี้คุณก็จะดูสวยหวานน่ารักในแบบ cute ๆแล้วล่ะค่ะ โอ้โห PUPOSKA น่ารักขนาดนี้เนี่ยไม่มีไม่ได้แล้ว ถ้าไม่มีเนี่ยเดี๋ยวจะตกเทรนด์แย่เลยนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจรีบโทรเข้ามาตอนนี้เลยค่ะที่ 02-900-9999 กด 5 หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.itruemart.com/today โปรโมชั่นสุดคุ้มแบบนี้รอคุณอยู่ PUPOSKA Show by Pupa ปกติ 1,050 บาท เหลือเพียง 735 บาท สั่งซื้อได้ที่ 02-900-9999 กด 5 หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.itruemart.com/today ของมีจำนวนจำกัดจัดส่งฟรีทั่วประเทศ